นู่ย
เนี่ยแม่นะ
กีทายายยันอายุแปดสิบปีตำบลบะอำเภอท่าตูมค่ะ
อืม
นี่นายเอ้ยยายก็มันเล่นเกี่ยวบ้าน
บ้าน
บ้านหอยนู้นนี่บ้านหอยโจลปีเลย
เต็
มันสองเมตรนะ
สองเมตรแท่นยายเนาะแม่นไม่เท
เออ ไม่เท่ๆ เออ ไอ้มันก็จะแบมาโรไปคลาน้อง
เอ้ยไม่อืม
สงสารตัวเองน่ะ
ใช่
ไอ้จ้องนู่นหลวไปบรรายจ้อง
เอ้ยนะ อร่อยเฮ้ย
อารุยอยนกรงนี่มวยเนาะ
เจ๊มายาย
มีบันตันดอนมันสองผืนน่ะ
โอสองผืน
เออเธอมันบ้านเต้ ไอ้โรบอนลวกเจ็บใหญ่เตอใหญ่โรดมือ
ลา
ใบบุญดับไงมัน
แม่น
อืมใบบุญดับไงโอ้ยเธอ
โอ้ ย นี่คือวิธีขั้นตอนเนาะ
อืม
มันต้องใช้ความมานะพยายาม เล็งอย่างสุดยอดเนาะยายเนาะ
เธอ โอ้ยเธอจะน่ากี่ทายรูปจ้อ
โอ้ย เนี่ยกว่าจะได้มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลย ใช้กับมือผลิตกับมือทั้งนั้นนะยายเนาะแม่น
กี่ปรับชมอยยันโนโสตะปิตำบลบะอำเภอท่าตูม
อืม
เองให้เนาะกี่อ้อยทอกอาโร มันน่าจังบ้านเองปรับเดิมมันจะไหน เธอเม่นตรงนี้อ้อยหนาพเนกี่ควะ
คือตรงนี้เธอแต่ละว่าได้แต่ละชิ้นละชิ้นอ่ะใช้เวลาโอ้ยังเดิมเก่าแก่เป็นปรมาจารย์มันต้องละเอียดอ่อนกว่าคนอื่นอยู่แล้วนี่ยายเนาะ
เออ เออเออ
เนี่ยเปอร์เซ็นต์เทียบไม่ได้เลยเนี่ยเปอร์เซ็นต์น่ะ ดูฝีมือปราณีตแตกต่างกันเยอะแยะเลยยายนี่ก็เป็นผู้ชำนาญการมาดั้งเดิมเนาะคนรุ่นหลังก็ต้องมาสืบทอดมาศึกษาความรู้อีกเยอะแยะไปหมดแม่นะโอ้ย
เองใหญ่ว่าแต่ใหญ่กำลัง
อืม เนี่ยไอ้ความละเอียดอ่อนความปราณีตน่ะมันแตกต่างกันกับคนรุ่นใหม่ๆที่เธอนะจะได้แต่ละชิ้นละอัน
ว่ายายไม่ ពីដើមមកមកមកអាទិត្យបានមួយថ្ងៃមកពីរបីអាទិត្យបានមួយគឺ ធ្វើខ្លះដេកខ្លះ
อืม แม่น
នៅតែឯងឃើញនៅតែឯង
เออมาขนาดไอ้สังวัสการเรียบเรียบผ่านโมผ่านโมที่โนโม
នៅតែឯងចេះ
โอ้ย
នៅតែឯង
อืม
គៀងក៏ដេកសម័យវាធ្វើបានឃើញដើមវាអាមកទឹកមួយមេត្រសម័យមិនបានទេ
อ๋อปีปีเดิมมาทึดมาเม็ดเลยค่ะ
អឺ
อืมตอนแตรส่งไงนี่
อันนี้ ยังบ้านปีละตึกใครมันบ้านมันมาเม็ด
โอ้โหย นี่โนนี่มันอันนี้
อืม
แตรมันนะ บ้านหอยแตรมันนะ
บ้าน มือนี่
จ้อง
เอาจ้องนี่จ้องปากกานี่จ้องปากนี่เอาเกิดปากกานี่นะ
โอ้จ้องแจ้งสันมันนะ
เอาจ้องเอง เนี่ย อานี่
นะอ๋อนี่โน
อานี่เกิดอานี่
บาท บาท
อานี่เกิดอานี่
บาท
อาอาข้างนี้เกิดข้างใน
โอ้ย กว่าจะบานมันย้อยแม่นะ
ว่าแต่บาน
ขั้นตอนวิธีผลิตวิธีทำนั้นน่ะ
ทีนี้ก็ข้างในตกลงตัวโลงจ้องไม่เธอ
จะละเอียดอ่อนจะปราณีตอย่างมากเหลือเกิน
อืมใส่แล้วจะจรวดตีดแม่นนะตอนจรวด
ท่านผู้ชมสังเกตได้ว่าคุณยายแกมุมานะทำ
ลูกย่อมจูนจะ
อ๋อจูจ้า
ด้วยความปราณีต
จูนจะในบนต่อตึกดะแยะแยะ
ด้วยความ
โอ
แยะแยะ
ละเอียดอ่อน
้ยมีวิธีการทำไหมนะ
ถี่ถ้วนอย่างยิ่งทีเดียวเพราะฉะนั้น
โน่ย่อมจูจะ คนกระป๋องสีมันจุดเลยนะพี่
คุณค่าของ ผ้าประโบลนี้
แม่น
เออกระป๋องสี
ราคาก็
ก็จะมีราสืบทอดยายนะ
ย่อม
เนี่ยนะเธอ
สูงตาม
เออ
ถ้าเขาว่าเขาไม่มันว่าเขาไม่มันไม่คุ้ม
ภูมิปัญญาตามความประณีตของคุณยายด้วยเช่นเดียวกัน
ไม่คุ้มได้ไงมัน
ติงโยจิเจียง
โอ้ยตีนโยนแล้วจะมีใครเขาทำทำให้สืบทอดกันต่อนะยายเนาะ
มือ เออ ที่ตอมที่อยู่เตอร์มันก็เลย
ติดต่อตัวนะ
กินเส้นคูณกี่
ตอนของสมปวดอาจารย์เตร
ตัวตอนน้องสมปวดนี่ตอนอย่างเจ้าไหน
อ๋อ
ตอนเจ้าไหน
อืม
ตอนอย่างเจ้าไหน บนส้นแต่สมปวดกี่กี่ทับหรือสมปวด
อื ม อันนี้เราจะยังที่อยู่นครกรอมแม่นะนครลือนครกรอม
นกขันกรม นกขันกรม
โอ้ยข้าวปโบรแม่นนะ
ปูโบร
ยายบอยยังทมทมเลยบ้านทีเธอทำพื้นใหญ่ๆเลยบ้านที
ស្រុកតាក្លាងមិញស្រុកតាក្លាងគេធ្វើទៅមិញយ៉ាងថ្មីសម្ពុតចុះហើយនេះគេជ្រែក
บ้าน
មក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 សម្ពុតចេះគេកាត់កើតបានបាក់ជ្រែកកើតបួននេះថាវាលលុះมันมันលូតណា
อ๋อมันหลุดปปโบรแม่นนะเรียกปโบร
បបូ រប បូ របបូរ
ปโบร อืม
ឃើញចឹងហើយ
ปโบร
ស្រុកតាក្លាងគេធ្វើថ្មីធំនេះผมស្រុកតាក្លាងគេមកទីងតែយាយ
ยายประจำประจำแม่นนะ
ស្រុក តាក្លាង
อืมนี่อันนี้เก็บนี่อันนี้วิหารอันนี้
น้องตะบารมุนដាក់น้องอันนี้
อืมด้านน้องไอ้ไอ้ตัวนี้มันนะ
เออ รมุนដាក់น้องอันนี้
บ้าน โอ้ย
ข้างเล่นก่อนนะ
ขั้นตอนการผลิตมือ
ขั้นตอนการผลิตนั้น ค่อนข้างจะปราณีตถี่ถ้วน ในกรณีที่การย้อมสีเพื่อให้สีมันเข้าไปในตัวไหม
อันนี้สี
ถ้าผู้ไม่มีความชำนาญนั้น การย้อมสีเข้าไป สีก็จะเกิดกระดำกระด่างทำให้สี ไม่สนิทติดกัน
ค่อยค่อยจะตัวเองตัวเองไป
อย่างแนบสนิท
นี่
เพราะฉะนั้นการทำขั้นตอนใน
អានោះ
โอ้ย
การย้อมสีนั้น
រួច
บัตเตยรูเต
จะต้องถี่ถ้วนมากทีเดียว ต้องอาศัยผู้ชำนาญ
มันเตรนต้องจอยเนียนมันนะ
แล้วก็
ចង់ឲ្យ ណែនមកមិន ណែនទេ
ต้องใช้ความ
บอกพลังรามมวยจังเอปือ
ปราณีต ละเอียดอ่อนอย่างมากทีเดียวครับ
ก็ได้บ่ได้ยังเก่งใจไม่มีที่พึ่งนะ
โอ้ย แม่นนะ
นี่ไง ไม่ยังนังกัดเจงโอ้ยมือ
กัดถอยไหมกัดยาย
กัดนะ
หาวิ่งโคยกัดถอย
เต้ นี่นี่ไอ้ไอ้เพลงพลึกมือมั้งกัดกันมา
ฮะ มันกัดชนะ
นี่ ไอ้ตุปรวงเตอ
แม่น
นี่ไอ้ตุปรวง
ตุปรวง
เคยปรวงอ่ะนี่ นี่ปรวงนี่นะปรวง เคยปรวงนะ
มันเมียนปรวงยาย
มาไตรมานี่มา
มัน โอ้ยละอแล้ว ปรวงนานเนอะ
นี่ปรวงนี่นะไอ้กัดมือยายมือมันเคยนี่ปรวงนะ
อ๋อ
นี่ปรวงปรวงปรวงนี่นะ
อ๋อนี่เนาะ
เออ
กัดเลยค่ะ
กัดเอาตรังเด้อ
นาโตตรง
โอ้โหดกัดโหด
โหละอเลยยาย
โนมือได้แต่อ้อมกัดโอ้ยโอ้ยตรังเด้อใคร เบี้ยวนะ
โอ้นี่แตรปรุงนี่แตรมันนะ
เออตามปรุงนี่หมดแถวนี่
ก็เรียวเตอใครกันบานปรุงละออยเลย
กัดตู้
นี่เดือปรุงนี่ให้
เออปรุงนู่นเออ หมูเลยหมูเลยเออตรองเลยเออ
เออ
นี่
โอ้ยเสียวจนใจไม่ดีเลย
รุยแม่ไม่เลย
ใครไอ้กัดคอมานะโอ้ละออเลย โอ้ยงามมากมากเลย ผ้า
กัดอ้อยเองอยู่อยู่อยู่ตรง โฆษณา
ละออลองยาย
หลังจากที่คุณยายทอสำเร็จเสร็จสิ้น
ที่นี่ข้างกราวข้างลือพัง
เป็นผืน ครบกระบวนการแล้ว
ไอ้หน้าเดียวกันไหมเนี่ย
คุณยายก็จะเผื่อไว้สำหรับ
นี่บัตรกระดาษแม่นนะยาย
ให้ลูกค้าด้วยไม่ให้สั้นเกินไป
เม็ดหนึ่งมันนะ
คุณยายจะเผื่อไว้ให้ได้สัดส่วนที่เหมาะสมกับการที่
เม็ดหนึ่ง
ลูกค้านำไปเย็บต่อกับผ้าซิ่นผ้าไหมในขั้นตอนลำดับต่อไป
นี่หนึ่งเม็ดนะยาย
คุณยายจะเผื่อไว้ให้ทุกๆผืนเลย
โอ้ละออลัง สวยงาม
ภาษาถิ่น
โบไรนี่
เรียก ใช้คำว่าปะโบรปะโบรนี้เป็นภาษาเรียกขานของชุมชน เฉพาะถิ่นภาษาเขมร
ต่อดาสปุดโฮลฟดเลยพาง
หรือภาษาเขมร
สมบูรณ์โอ้ย ตาบาน
ชุมชนคนอีสานใต้ของชาวสุรินทร์นั่นเอง
บนชุนเจือนกิจจำเงยได้แต่สมบูรณ์ตรงนี้อยู่ทาง
เรียกว่าปะโบลแต่ละถิ่นแต่ละท้องถิ่นพื้นภูมิภาคหมู่บ้าน
บาท พุดกันนิวค่ะ
อาจจะใช้เสียงเรียกขานแตกต่างกันไป
นี่หรอ มันสีเขียวน่ะ
อ๋อเวียตัดเนี่ยมัน
แต่ภาษาไทยนั้น ผู้ที่บรรยายนั้น ไม่ทราบชัดในข้อมูลหากวันในวันข้างหน้า ได้รับข้อมูลที่ชัดเจนจะนำมาอธิบายขยายความเพื่อเป็นความรู้ให้บรรดาท่านผู้ชม
โอ้ยงามมากประณีตความ ปะโบด้วยครับเนี่ยปะโบภาษาท้องถิ่นถิ่น
ในครั้งต่อไป
เอ่อ เขมรยืงฮาปะโบแม่นะ
โบ
ความประณีตละเอียดอ่อนของการผลิตของการทำ
รับก็
ของ
รับที่อายุลงเป็ดสึก
คุณยายอายุแปดสิบ
คุณยายที่นั่งทำปะโบรนี้อายุของท่านปัจจุบัน
สวยงามมาก
มีอะไรแนะนำกูหมด
นี้แปดสิบปีแล้วครับท่านผู้ชม
อ๋อเอง
สำหรับท่านผู้ชมที่รับชมคลิปอันนี้หากทราบข้อมูลรายละเอียดต่างๆของการทำปะโบหรือการใช้ภาษาเรียกขานแต่ละภูมิภาค
เดี๋ยวความมัน
ผู้บรรยายฝากรบกวนคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นแนะนำมาเพิ่มเติมได้ด้วยความยินดีจะได้นำไปเผยแพร่เพื่อให้ผู้ชมผู้ฟัง
แม่น หูละออเลย มันมาเพราะมัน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 ดิ่งมันเราเข้าใจ ถึงทาละออแม่เขายังเข้าใจเขามองงานออก
ได้รับความรู้สืบๆต่อไป
มันจากขนาดไหนถึงตัวเรื่องสลีแต่มันยังทาละออสวยงาม
ขอบคุณมากครับ
สายตาคนมัน
ใช่ แล้วเวียละเอียดเวียประณีตน่ะความประณีตของ
อากระหนี่มันเจจ่านี่
หนา
นี่นี่กระ
ก็ห้อม
เออนู่นคือ
หากแม้นว่า
วิ่ง
อ๋อ
ผู้บรรยาย
เจจ่านี่
แม่นนะ
ผิดพลาดประการใดมีข้อบกพร่องประการใด
เองได้ทำตัว
ขอโทษขออภัยไว้ณโอกาสนี้
បានដូចឡើង ប្រាំ
แล้วไปห้าอันเลยเนาะ
ด้วย หากมีคลิปนี้มี
អឺ
อ๋อนี่เคยค่ะ
ประโยชน์มีความรู้
នេះឃើញ នឹងអា ធននេះណា
ฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
อืมอืม ยายออกแบบตัดเวลาเวลาตะบายก็ต้องออกต้องเวือแม่นนะขนาด
វឺ
ตลอดเลยโว้ย
វាកើន មិត្តធ្វើក៏មិនតែមិនដល់
อืม เกินควายควายตำดาวเม็ดแม่นนะเพราะฉะนั้นเชื่อใจเชื่อถือได้
บาง เออ บางที่สมบูรณ์บางที่สมบูรณ์กี่เวง
บาทโอ้
บางที่ก็สมบูรณ์กี่เวงเองก็ต้องเกินมันเตะ
บาทเหมือน
เองว่าเมื่อมันเนี่ยเกินอะไร อากาศตัวมันดอล
เอ้ย ฮะ
อากาศตัวมันดอล อ้าว
สนะจับจะนามันไม่จับอันนี้พอง ใจดูสิ
อันนี้มันครึ่งเม็ด
หืม
มองมือ
อ๋อพลิกตัวมันเป็นเล็กใจอ๋อนี่ครึ่งเม็ด
เออนี่นี่ใหญ่พื้นลงลงไปทูมันโยนอ่ะ
โอ้เผื่อมาแล้วนะนี่
เออ
โอ้
นี่บริเวณต้องนี่ต้องก่อนมาเม็ดไหมน่ะ
ใช่
อันนี้
ยาย
อันนี้ครึ่งเม็ด
ยายครึ่งเม็ดนี่ทำมาเผื่อแล้วนี่
เออ หน่วยครึ่งเม็ด
อืม บาทเผื่อแล้วโหท่านผู้ชมอืม
เพื่อให้ เพื่อเจ้าให้
ใช่ ครับเรียบร้อยยายอ่ะเก็บตู้เสน่ห์นี่โอ้ทำมาเผื่อแล้วเรียบร้อย
บางที่สมบูรณ์กี่เวง
บาท เผื่อตัว
เพื่อเพื่อกี่
บาท
ข้าแต่นี่เป็นนายล้อเลย
ล่อให้เนาะ
รวยบ้านคาเด้อ
ไอ้ฝั่งนี้ขึ้น
เอออาคนี้เลอะเลอะ เจียบสมบูรณ์เจียนเจียนนะ
โอ้
เราตอนนี้ก็อาจึงอันนี้
บาท
อันนี้เกิดจึงอันนี้เกิดกระบาล
อ๋อ